ซื้อแนวกลิ่นกัน,กนอู้วอันนี้มบกนาวผักสีสก็ผักสีกันดอนต้อยก็มีผักสมแขกน้ำ ัดสนิทซื้อกับสนิทเป็นอันนี้ก็พูดแล้วนี่ห้านี่มีครบปุ๊ดทอนแบบอาหารแบบเราเราความลาบยานี้ก็ได้ชี้ปู โอ้บางมันเมื่อวานนี่ไปซื้อแล you stop and shop. หละยูสตอร์เป็นช็อปบางุ่งพี่น้องมางุ่งหน่วยหนึ่งสามดอนสี่ดอนเขือกเขือกอยาวหยืด ไม่ครบเลยทานเลยโอ้มะพริกแดงบาง้องซื้อเมื่อว้กินกันโอ้เอาตุกขียวน้ำเนาะสามดอนแล้วแต่นึ่งสามดอนสติชเอาแต่หนึ่งหัวใจเข้าเห็นแต่ก็จะต่ำกินจะไม่ค่อยกิน ผมเคยได้ตักกินอันนี้หมักแลดีนะนีงสีเลียโตโอ้ยเผื่อเมื่อวานนี่ก็ซื้อแล้วเนาะวานนี่ซื้อสตอรเป็นชอ็อปนี่เ็ได้มากสีม่วงเนะัยเนาะคือผมเห็นผมปรากฏเห็นหรือว่าอันนี้เหรออืมแมนือหัวน้อยแต่เนาะบ่เอาเด้อหัวน้อยก็ นี่มีแต่แสกแข็งเลยพี่น้องต้องเป็นปูเป็นปลาไม่แต่แนวแสกแข็งมีแต่แนวแสกแข็งพี่น้องเอ้ยปลาปลาตกปมาแต่เมืองไทยกูได้นี่นะตัวเรียนก็แสกแข็งเห็นตัวเรียน ตัเรียนกระแสแข็งสักพักนึงก็ได้ปูปานินตัวใหญ่ตัวนึง5ไนี่ก็เสรแค่นี่กเทียนหอมบัว หัวชคิคายมีครบเบอิดฐานเนะนี่ยนี่มีอันเนี้ยนี่อยากก็หัวบัวโอ้หม,มาละอยากสั้สนๆนะเด้อพี่น้องมือเดียวจับนะจับโทราศาพัพท์โไร้เอามากันสั้นมาซื้อมเอไว้กินก่อนมาแล้วมาแล้วก็ได้ซื้อ อีดมามาสิมาเอาแต่มักไม้เลยมาเลยได้อดันอื่นพร้อมเด้อสองดลัสองดลั่ายชันๆันไเด้อพี่น้องเลยเครื่องอันนี้ก็มีเป็นประเภทเ,เครื่องปอกเครื่องปลุ่มเนาะ คลิปนี้จะถ่ายยาวๆเนาะเพราะว่าเอฟซีมีเอฟซีภูณหาคนคุณถามโอ้ยเครื่องนี้ถ่ายคลิปสันนส้นแทนอสสั้นพอดีได้มาแวะตลาดกันเลยเอ,อ้าวสวยโอกาสเนาะเลิกกานแล้วมาแวะเลยอันนี้เป็นประเภทอั้นเครื่อง,องปงอกเครื่องปุ๋งมีปู

้ายบักให่นีนี่นะกออ่อกงดซ้าดีแต่ว่าซื้ออยู่ในเฮือนรากแต่ยังไม่ทันได้กินออาไปจักถุงก็ เอาเปอัปรตาน้อยเนาะเดี๋ยวาะอีกกันสลลดจะใส่แข็งเป็นน้ำแขงเป็นอันลูซีนอันนี้เป็นประเภทใส่อ่วเนะเววาะใส่อ้วนวางคือนะเป็นไก่เปน็นนั้นนั้นเป็นเ็ดเป็นไก่ ตัวหนึ่งเป็ดตัวหนึ่งสิบหกตัวติดใกล้ติดใกล้แต่หนึ่งสามดอนไปม่เป็นซินนนน้นส่นวนหลา่กับเจ้ากระเจ้แพกขายกับจีนเนาะพี่น้องหลายอยู่เด้อโอ้มีลบสเตอร์นะพี่น้องโอ้ขาวหนึ่งข้าวหนึ่งสิบดดด่อนลบสเตอร์พี่น้อง นี่ก็เป็นประเภทเครื่องปรอบเครื่องปุ่มเนาะนี่เป็นขนมขนมพีม่น้องเลยคแนนเนี่ยสามสามก็้อย่นี้สามดำปลาสามปุ่มอย่นี้มีครบเวอร์ด้านนี้นะนี่หันเครื่องมาแต่ไทยส่วนหลายเนาะโอ้สอกบุนซาก,กัน อยากตินซาแบบคนโหลายณด้นี่ก็เลยได้ถ่ายอันนั้นเนาะเลยได้ถ่ายวิดีโอถ้าคนหลายอยีกว่ขเขับเียวเบื้องหน้าพี่น้องเอ,อ้ยอยู่นี่นะ <c oughs> ขอบโบมัมกต,ตาลายเลยเนาะพี่น้องเอ,อ้ยสอรี่เด้อขอโทษน้ำลายๆคลกันภาพบอนิง่งบางอย่างก็ไดนะ้เนาะ ขนมเด่มา,ามขามหว่าเล่นนะกล่องหนึ่งสามดอกลาร์สิบเก้าโอ้สือได้นีิอยู่สตอร์เป็นช็อปยังกล่องหนึ่ง,งห้งหาอห้าดอลสี่ดอลลาร์สิบเก้าซิสมาตะไทยได้หนิเนาะนอเอากล้องหนึ่งก่กล่าวว่างเดิมแซ่บดีผินแล้วก็สิบเอาในมันปัวเนาะ ก็ขนมเป็นกระเด้อแบบนี้มาว่นศุกรได้ซื้ออย่างหลายเรนนี่สิมาซื้อบักม่วงเดี๋ยวพอดีถ่ายคลิปแล้วเลยสิไปเอาบักม่วง <c oughs> เอาตีนไก่ก่อนบ่ได้กินโดนแล้ตีนไก่เอาเอ,าเอาตุ้นน้อยเอาดอก Chỉnh thức, ô nãy còn nội phụ ý ngang ngang xì đòn phái tìm mặt đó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 n về cái สนานดอลายโอ้แฉกหอยปลานจะเอาน้อยโอ้หอยนี่นะเศษเศบเลยนี่นะข้าหนึ่ง,งดอลเกาไรนสดอไม่เลยนี่เนาะ,ะเอาแบบนี้เนางผิดกันเลย เป็ดไปต้มบนี่ไก,ก่หยาบเลยได้หยาบสองวก็ไปกันเด้อพี่น้องขับใจหลายๆอันแขนคอยอันอนั้นปวดแขนคอยละขับใจพี่น้องที่ส่งกำลังกจให้นกสาวลาวมาตลอดเนาะนกสาวลาว U S A ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องโบจะูกูทุกคนเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่หมหก็ได้เนาะอปละไปบ้า